นาทีนี้ยังโสด
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรนะคะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาอยู่ค่ะ และรับงานพริตตี้ด้วยค่ะ ทำไมถึงไม่มีแฟน เพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะมองว่าพริตตี้จะชอบแต่ผู้ชายหล่อๆรวยๆ เลยไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาคุยกับแพร ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ยังโสดอยู่ทุกวันนี้ค่ะ สเปคของแพรนะคะ ไม่ต้องหล่อไม่ต้องรวยมากค่ะ ขอแค่เข้าใจกันคุยกันรู้เรื่อง แต่ถ้าเลือกได้ก็แพรชอบผู้ชายหน้าคมค่ะ และถ้าเลือกได้ยิ่งกว่านั้นก็คือขอสูง 180 ขึ้นไปก็จะโอเคเลยค่ะ แต่ใครที่ หน้าไม่คมสูงไม่ถึงก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ เข้ามาคุยกันก่อนได้ค่ะ ส่วนใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ รู้ตัวว่าหน้าคมสูงเกิน 180 ก็ให้เอาแก้วน้ำมาวางไว้หน้าทีวีได้เลยค่ะ เพราะเดี๋ยวแพรจะเทใจให้หมดเลยค่ะ สำหรับหนุ่มๆคนไหนที่สนใจอยากพูดคุยกันก็ติดต่อผ่านมาทาง Facebook ของรายการได้เลยนะคะ แล้วแพรจะรอค่ะ
แหมถ้าอยากจะติดต่อนะฮะกับเจ้าของคลิปนี้ง่ายๆเลยนะฮะเข้าไปที่ Facebook Honeymoon Fight Official Fanpage นะฮะหรือเข้าไปที่ youtube.com แล้วก็พิมพ์คำว่านาทีนี้ยังโสด